สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนั่น คลิปนี้ก็พากันมาอยู่ปั๊ม อะไรเขาเรียกปั๊มอะไรเอสโซครับ มากัน5 คัน ฮะ
เบากอง
พี่เป่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ครับเรามาเติมน้ำมันครับ เลย อาการไหนเนี่ย ฮะ โอ้ยมันสิขาด
อันนี้ได้น้ำยัง
โอ้ย ยังครับ
ยังครับ ผมจะเอา8 ขวดนะ
ใช่เหรอแค่เติมหัวเดียวกันนะ2,000ได้แพ็คนึงอ่ะ
โอ้ อันนี้เคยจะ2,000บ่นี่1 2 3 4 4,000แล้วเนี่ย4,000ต้องได้2
ได้สิ2 แพ็ค
2 แพ็ค เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน น้ำ
ที่ไหนดูดี
คนละขวด
คนละขวดแล้วเนาะ
ไหนวะ
กินเลย
ค่ารวมกัน35 บาท
แต่ถ้าเติมทีเดียว4,000น่ะได้
นะครับ ต้อง อนนท์ว่าจะเติมน้ำมันเอ้ยจะเป่ากรองไม่ใช่ป่ะ
บอกว่ามันวิ่งครึ่งวันนี่ครึ่งวันเองเมื่อวาน ต่ออยู่
เป่าไหมนนท์ อนนท์
เมื่อวานช่วงบ่ายเราก็ฝนตกไม่มีฝุ่นหรอก
เป่ากรองไหม เดี๋ยวไปคุยตุลื้อไปทล้องนะสมัยนี่ เฮ้ย เงียนเงียนเงียนจัด ครึ่งวันไม่ได้วิ่งเนาะ ไปโลดคันเฝ้านะ
แชมเปี้ยน
ตัวเด้อจ้ะ ไปครับ ไปหน้างานกัน น้องนนท์ไล่ตูดมาแล้วครับ ควันดำๆครับ ไปดูข้างนอกกัน นี่ครับ1,000น้ำมันขึ้นแค่นี้แหละครับ เติม 1,000 นะครับ คันอื่นขึ้นแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าคันนี้ขึ้นแค่นี้ครับ 1,000 ระบบลมใช้ความเร็วอยู่ที่31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เราจะ ให้พี่นนท์ไล่ดูนะครับว่าพี่นนท์จะไล่หรือเปล่า เอาละเด้อป่านนี้ นึกว่าแต่จะไม่ไล่ครับ เอ้ยควันดำๆมาแล้ว นะครับในกระจกครับ อาจจะไกลหน่อยนะครับ ผมก็ตามตูดเสียบอยนะครับเสียบอยอยู่ข้างหน้า ถึงหน้างานแล้วครับ จันชูก็โกยขี้ปูนขึ้นรถนะฮะ นั่นแหละอะไรทำไปแล้วก็เอาไปใส่บนรถ เข้าใจไหม โอ้ ครับ พอทงนี้ได้ก่อนเขาแล้วนะครับประมาณ 3-4 เที่ยว วิ่งเศษไม้กับขี้ปูนครับ แล้วก็เหลือตอไม่กี่อันครับตรงนั้น ก็หมดแล้ว นี่โอ้ยหนอ หนูอนุนู ไม่เอาบ่ โอ้ ก็จะได้ดึง slope แล้วครับ เจ้า ก็อีกรถหนึ่งพอดีครับหมด ก็ได้วิ่งดินครับ <laughs> สบายครับนั่งตรงนี้ มับเอ้ย เป็นตอกฐินนรงค์นะครับ เออเออเออ เออเนาะเออเนาะเออเนาะไม่ออกเนาะ ถ้าคันใหญ่นี่ดันออกแล้วครับเนี่ย มันอยู่กับคูสระครับ รากมันไม่ลึกหรอกครับ คือรากใหญ่ครับ เนี่ยถ้ามันขยับแบบนี้แล้วหลุดแน่นอนครับ เอ้ยเอ้ยไม่ไปนะ เออเนาะเกือบแล้ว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  เอาอีกเอ้ยอีกหลุดแล้วครับ เออเออเออ โอ้หลุดแล้วครับ โอ้ อุ้มเลยครับ เอาดินออกก่อนเอาดินออกก่อน ตกไปข้างล่างเลย โอ้หลุดอีกแล้วครับหลุดอีกแล้ว กลบครับกลบ รออะไร เป็นสโลปครับนี่เป็นไง โอ้ยบักนาวครับบักนาว สายจวดครับคันนี้ ดินมันเหลือเยอะครับดินมันติดเยอะมันเลยหนัก ต้องทุบเอาดินออกครับ โอ้ดินเยอะเหมือนกันนะครับดินเกือบ2 บุ้งกี่อ่ะ มาแล้วครับกระชอธง ตก อุ้มครับอ้าวอุ้มไม่ได้ครับ อ้าวไม่ได้ครับไม่เข้านี่แหละครับได้แล้วครับทีนี้ เฮ้ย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  เรียบร้อย เรารอธงกลับรถก่อนครับ ใส่ให้มันมาอยู่ข้างหลังข้างหลังนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างหลังข้างหลังนี่ ให้มันมาพาดตรงท้ายอ่ะ เหมือนว่ามันเกาะเฉยๆครับ นี่ก็เอาไปทิ้งนะครับเนี่ย มุมนี่แหละมุมนี่แหละ ครับ ตูม ฮะ อันนี้ใส่ข้างล่างตรงนี้ได้ครับ ยืดสุดแล้ว ใส่ไปข้างในข้างใน ฮะ ถ้าถอดฝาท้ายนี่ก็คือแบบจะใส่ง่ายครับ ใส่ง่ายเทง่าย เพราะมันไม่มีอะไรปิดตูดอยู่ครับ พอแค่นั้นแหละ อีกอันหนึ่งครับ แจ๋วแจ๋ว นั่นละ พอครับไม่ตกแล้วครับ โอ้ กองเท่าภูเขาเลยครับ เพื่อ นี่ก็มีแต่ท่อนเล็กๆแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ใส่ข้างหลังเลยครับใส่ข้างหลังได้ครับ นั่นละเรียบร้อยไป มา เสร็จแล้วครับ โอ้
อึดใจนะ อึดใจหน่อย จะเทลงยังไงมันติดอะไรเนี่ยต้อง เทอยู่เนี่ย
เปลี่ยนแผนครับเอาไปเทอยู่นู่นครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอ6ล้อซิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม